รายงานผลการปฏิบัติงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานผู้บริหารสถานศึกษา นายวีระพล บัวคำภู ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเสือเฒ่า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 2 ข้อมูลทั่วไปของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านเสือเฒ่า สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 2 เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ตั้งอยู่ที่หมู่ 11 ตำบลป่าปอ อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวน 130 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา 19 คน ผลการปฏิบัติงานตามภาระงานและผลการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติในสถานศึกษา ดำเนินงานตามนโยบาย กลยุทธ์ จุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านเสือเฒ่า มีการวางแผนและกระบวนการทำงาน มีแผนกลยุทธ์เป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนงาน ผู้อำนวยการโรงเรียนมีภาวะผู้นำ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ในการบริหารงานตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างรอบด้าน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียน ไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการ กีฬา คุณธรรมจริยธรรม ทักษะการใช้ชีวิต ตลอดจนน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน ผลการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติในสถานศึกษา โรงเรียนคุณภาพ Quality School โรงเรียนบ้านเสือเฒ่ามีบรรยากาศที่สวยงาม สะอาด เป็นระบบระเบียบ เพื่อช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียน โรงเรียนบ้านเสือเฒ่ามีการบริหารจัดการข้อมูลสารสนเทศ โดยใช้เทคโนโลยีอย่างมีคุณภาพ เช่นการจัดเก็บหนังสือและคำสั่งในระบบคอมพิวเตอร์ โรงเรียนบ้านเสือเฒ่ามีการบริหารจัดการห้องเรียนอย่างเป็นระบบ จัดทำโครงการห้องเรียนคุณภาพ โดยใช้เกณฑ์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 2 พร้อมทั้งมีการนิเทศ ติดตามโดยกลุ่มงานบริหารวิชาการ ภาคเรียนละ 1 ครั้ง ระบบประกันคุณภาพภายในที่เข้มแข็ง ทางโรงเรียนของเราได้มีการประเมิน ตรวจสอบ และทบทวนคุณภาพ เพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้ที่เกี่ยวข้อง ว่าผู้เรียนทุกคนจะได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ ครูคุณภาพ Quality Teachers โรงเรียนบ้านเสือเฒ่ามีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เป็นผู้มีความรู้ ความสามารถ ตามมาตรฐานและจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียน มีทักษะการสื่อสารและการใช้เทคโนโลยีเป็นอย่างดี อีกทั้งยังมีการส่งเสริมและพัฒนาการใช้เทคโนโลยีอย่างสม่ำเสมอ โรงเรียนบ้านเสือเฒ่า มีการส่งเสริมให้ครูสร้างนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอน และยังสนับสนุนให้ดำเนินการทำวิจัยในชั้นเรียน โรงเรียนบ้านเสือเฒ่า มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีประสิทธิภาพครบ100%ซึ่งครูทุกคนตระหนักถึงความสำคัญและให้การสนับสนุนการดำเนินงาน หรือร่วมกิจกรรมตามความเหมาะสมอย่างสม่ำเสมอ นักเรียนคุณภาพ Quality Student โรงเรียนบ้านเสือเฒ่า มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน O-NET NT RT สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ นักเรียนอ่านออกเขียนได้คิดเป็น100% พร้อมทั้งมีความรู้ คุณลักษณะและสมรรถนะตามหลักสูตร มุ่งให้ผู้เรียนเกิดสมรรถนะสำคัญ 5 ประการ ความสามารถในการสื่อสาร การคิด การแก้ปัญหา การใช้ทักษะชีวิต และการใช้เทคโนโลยี การมีทักษะที่จำเป็นสำหรับศตวรรษที่ 21 โรงเรียนบ้านเสือเฒ่าได้ส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะที่จำเป็นสำหรับศตวรรษที่ 21 ดังนี้ 3R คือทักษะด้านความรู้หรือ Hard Skill และ 7C คือทักษะด้านอารมณ์ หรือ Soft Skills โรงเรียนบ้านเสือเฒ่า ได้ส่งนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ซึ่งได้รับรางวัลหลายกิจกรรม เช่น ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันคัดลายมือสื่อภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 3 และได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับ 1 การแข่งขันกิจกรรมสภานักเรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 วิธีปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ ผลงานที่ประสบผลสำเร็จ นวัตกรรมการบริหารจัดการสถานศึกษา ผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ยุวชนคนคุณธรรม นำสู่โรงเรียนคุณธรรม ได้มีการจัดกิจกรรม เพื่อให้นักเรียนเป็นผู้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 5 ประการ คือ มีทักษะกระบวนการคิดที่ดี มีระเบียบวินัย มีความซื่อสัตย์ ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง และเป็นผู้มีจิตสาธารณะ ผลงานที่ประสบความสำเร็จ ผ่านเกณฑ์ระดับเหรียญทองการประกวดผลการปฏิบัติงานสภานักเรียนที่เป็นเลิศ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รางวัลโรงเรียนที่มีกิจกรรมทางกายดีเด่น โดยใช้กิจกรรมโชป้าแอนด์ชายป้าเกม จากกรมอนามัย โรงเรียนได้รับรางวัลยอดเยี่ยม การประกวดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 2 โรงเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงิน โครงการประกวดนวัตกรรมทางการศึกษา โครงการหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม โรงเรียนผ่านเกณฑ์การประเมินโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ระดับดีมาก ระดับประเทศ โรงเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงิน ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ การประกวดรางวัลทรงคุณค่าโอเบคอวอร์ด นวัตกรรมการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านเสือเฒ่า ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยใช้กลยุทธ์เชิงรุก 4PCR Model ซึ่ง 4P ได้แก่ P ที่ 1 Problem คือการพิจารณาปัญหาร่วมกัน P ที่ 2 Participation การมีส่วนร่วมในการทำงาน P ที่ 3 Project คือการกำหนดโครงการหรือกิจกรรมในการดำเนินงาน P ที่ 4 Process คือกระบวนการทำงาน C คือ Check เป็นขั้นตรวจสอบและประเมินผล และ R Reporting คือการรายงานผลการดำเนินงาน รายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำและพัฒนาปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา มีการนิเทศ กำกับติดตาม การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการส่งเสริม สนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ นิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ทำการศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา บริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการบริหารกิจการ ผู้เรียน ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน และจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้มีคุณภาพ ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร ทั้งยังมีการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ และมีการจัดระบบให้บริการในสถานศึกษา ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ และนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย เรื่อง การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนโรงเรียนบ้านเสือเฒ่า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 2 โดยใช้กลยุทธ์เชิงรุก 4PCR Model สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษาและคุณภาพของการศึกษาของสถานศึกษา พบว่าคะแนนการทดสอบระดับชาติของนักเรียน 3 ปีย้อนหลัง มีคะแนนเฉลี่ยต่ำกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับชาติทุกปีการศึกษา และเมื่อพิจารณาตามรายวิชาที่ทดสอบ จะเห็นได้ว่ามีผลคะแนนเฉลี่ยด้านภาษาและด้านคำนวณต่ำกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับชาติทุกปีการศึกษา วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล 1. ศึกษาสภาพปัจจุบันและสภาพที่พึงประสงค์ของการบริหาร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านเสือเฒ่า 2. สร้างนวัตกรรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา 4PCR Model ผลลัพธ์การพัฒนา ผลลัพธ์เชิงปริมาณ นักเรียนโรงเรียนบ้านเสือเฒ่ามีความรู้ตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ร้อยละ 100 นักเรียนโรงเรียนบ้านเสือเฒ่ามีคะแนนเฉลี่ยการทดสอบระดับชาติเฉลี่ยสูงกว่าปีการศึกษาที่แล้ว ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น